ส่วนข่าวนี้กลายเป็นไวรัลเลยนะครับเมื่อคุณครูหนุ่มรายหนึ่งออกมาโพสต์ว่าเมื่อคุณครูหนึ่งคนต้องสอนถึงเจ็ดวิชาก็เลยเป็นที่มาของเจ็ดภาพเหล่านี้ครับ หลังจากผู้ใช้ Facebook คุณครูนาฏศิลป์โรงเรียนแห่งหนึ่งโพสต์ภาพตัวเองในชุดข้าราชการแต่ว่ามีการ ปรับเปลี่ยนรูปภาพนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรงผม ไปตามเจ็ดกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นครูพละครูศิลปะครูภาษาไทยครูคณิตครูสังคมครูวิทยาศาสตร์และครูอังกฤษก็ทำให้ชาวเน็ตเข้าไปแซวกันไม่หยุดเลยครับว่าครบจบในคนเดียวจริงๆแบบนี้เด็กๆนักเรียนไม่สับสนแน่นอนเพราะว่าคุณครูชื่อเดียวกันหมด คุณครูที่เห็นนี้คือคุณครูศิวศิลป์หรือว่าครูโตโต้นะครับสอนวิชานาฏศิลป์ที่โรงเรียนป่าไม้อุทิศเก้าครูโตโต้ก็เล่าว่าตนเองเป็นครูอัตราจ้างมาสี่ปีแล้วสอนวิชานาฏศิลป์ภาษาไทยศิลปะพละศึกษาสุขศึกษาด้วยรวมแล้วครูคนเดียวสอนไปห้าวิชาสอนเด็กป หนึ่ง ถึงป สาม ส่วนไอเดียการถ่ายรูปนั้นเพราะว่าต้องมีการทำทำเนียบคุณครูใหม่สำหรับปีหกหกก็เลยลองถ่ายรูปกลายเป็นเจ็ดภาพรวบรวมให้คุณผู้ชมดูกันให้เห็นง่ายๆกันแบบนี้นะครับครูพละก็เป็นแบบหนึ่งครูศิลปะก็เป็นแบบหนึ่งภาษาไทยก็เป็นแบบหนึ่งปรับเปลี่ยนกันไปครูภาษาอังกฤษกลายเป็นผู้หญิงไปด้วยแต่นี่คือครูโตโต้ทั้งสิ้นซึ่งคุณครูก็บอกว่าอยากจะทำละสะท้อนออกมานะครับว่าคุณครูแต่ละวิชาที่จะสอนแต่ละสาระการเรียนรู้จะมี character เป็นอย่างไรกันบ้างครับ